สวัสดีครับผม จากกุลูอีสานครับพี่น้องครับนะผมกับ คลิปนี้ เนาะผมสิมาเว้าเรื่องของ ระบบ เกษตรยั่งยืนนะผมแล้วก็ เกษตรลดต้นทุนนะผม เพราะว่าเรื่องนี้นี่สิเป็นประโยชน์ต่อไป เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เกษตรเนี่ยนะผมสินค้าเกษตรเนี่ยตกต่ำมากเลยนะผม ตกต่ำแบบ บ่รู้ว่า บ่บ่แม่นเฉพาะแค่มันสำปะหลังนะผม ทุกเรื่องเลย ของเกษตรพี่น้องลองติดตามเบิ่งตอนนี้เนาะ ในผมก็เบิ่งข่าวเบิ่งหยังก็ช่วงนี้การเกษตรสินค้าเกษตรตกต่ำนะผมแล้วสิ่งนี้ ก็จะเป็น อาจจะเป็นประโยชน์กับเฮาไปนะผม ก็บ่รู้ว่าว่า มันอาจจะเป็นประโยชน์บ่น้อยก็หลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะผมแต่ว่าสำหรับตัวของผมเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากเลยนะผมมันเป็นประโยชน์มากเลยสำหรับ เกษตรยั่งยืน แล้วก็เกษตรลดต้นทุนผมสิเว้า ให้ฟังนะครับผมเกษตรยั่งยืนของผมเนี่ยก็คือการพึ่งพาตัวเองนะครับผมการพึ่งพาตัวเองให้ได้ หลายที่สุดนะครับผมหลายที่สุดก็คือ ลงมือทำด้วยตัวเองทุกอย่างทุกขั้นตอนก่อนนะครับผมถ้ามันบ่ไหวอีหลีเฮาค่อยจัง จ้างแรงงานนะครับผมผมสิมาสรุปให้ฟังว่า เกษตรยั่งยืนในแปลงมันสำปะหลังของผมตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบใดนะครับผม เกษตรยั่งยืนของผมเนี่ย คือผมพึ่งพาตัวเอง เลยแปลงนี้พื้นที่หาไร่ นะครับผมแปลงนี้พื้นที่หาไร่นะครับ ผมก็ พึ่งพาตัวเองด้วยขั้นตอนแรกเลยผมก็ปลูกเอง พี่น้อง ปลูกเองนะครับผม ท่อนพันธุ์ยังสับเองเลยโดยไม่ได้ปลูกเองก่อนนะครับผมก็ ไม่ได้จ้างแรงงานมานะครับผมมันก็ประหยัดเข้าไปพื้นที่หาไร่เนี่ย อันนี้อันนี้ผมเว้าถึง เว้าถึงแปลงนี้ของผมนะครับผมยี่สรุปให้ฟัง นะครับผมว่ามันยั่งยืนหรือเราก็ลดต้นทุนแบบใด ผมผมไม่ได้ไปคิดของของเรื่องอื่นๆเด้อนะครับผมอันนี้ผมเว้าถึงตัวของผมแปลงนี้หาไร่ ผม แรกเลยก็ มันมีรถเนาะมีรถเองมีรถของเฮาเนาะเฮาก็เติมแค่น้ำมันผมตีเฉลี่ยแล้วเนี่ย น้ำมันในการไถก่อนไถก็ หาไร่ก็ ผมตีไปแค่ไร่ละร้อยนะครับผมแล้วก็ยกล่องอีกตีอีกไร่ละร้อยแค่แค่เติมน้ำมันนะครับผมแค่เติมน้ำมัน ก็จะเป็น ไถกับยกล่องนี่พันหนึ่งแล้วนะครับผมพันหนึ่ง ที่นี่ผมปลูกเองปลูกเองพื้นที่หาไร่ กับแม่บ้านผมก็ตีแค่ค่าน้ำมันคือกันเอาไร่ละร้อย นะผมก็ หาร้อยคือกันนะผมหาร้อยคือกันก็จะเป็นพันห้าร้อยบาท นะผมที่นี่ ผมก็มา ยั่งยืนอีกอย่างหนึ่งก็คือต่อมาเนาะเป็นเรื่องของปุ๋ย นะครับผมปุ๋ยผมเฮ็ดเองนะครับผม ปุ๋ยผมเฮ็ดเองผมก็ พอมันขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ผมก็ให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆแต่ว่าผมมีมีปุ๋ยเกล็ด นะครับผมเป็นปุ๋ยเกล็ดเนี่ยที่ราคาถูกๆบ่แม่นราคาถูกราคาแพงอยู่แต่ว่ามันผมใส่หน่อยเอามาบวกกันกับปุ๋ยที่ผมเฮ็ดเองเป็นปุ๋ยหมักที่ผมเฮ็ดเองเนาะ แล้วที่นี่เขาก็ ผมก็ได้ตีงบประมาณไปแล้วเนี่ย แปดร้อยนะครับผมแปดร้อยตอนนี้ตอนนั้น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วเนาะบวกกับอีกแปดร้อยเป็น สองพันสามร้อย สองพันสามร้อย นะครับผมที่นี่ เอ้ยคือคือปุ๋ยเนี่ย รวมทั้งเบิดเลยนะครับจนฮอดหกเดือนเนี่ยหกเดือนที่ผมถอนเนี่ย นะครับ แปดร้อยบาทนะครับผม ก็รวมกันก็เป็น สองพันสามร้อย นะครับผมที่นี่เรื่องของหญ้า ผมกำจัดหญ้าด้วยตัวเองผมเฮ็ดเอง นะครับผมก็ เพียงแค่ผมไป เอาไอ้ซื้อมาเนาะซื้อมากะ สองแกลลอน รวมแล้วตั้งแต่น้อยจนใหญ่เลยผมซื้อมาสองแกลลอนนะครับผมจะเป็นตัวเผาไหม้พื้นที่หาไรเนี่ยเผาไหม้ถังนึงแล้วก็ดูดซึมอีกถังนึงคือใส่บ่เบิดดอกแต่ว่าผมตีให้ไปเลย ตีไปให้ไปแกลลอนละห้าร้อยเลย นะผมก็จะเป็นพัน พันบวกกันก็จะเป็นสามพันสามร้อย นะครับผมสามพันสามร้อยนะครับผม ที่นี่เนาะ จบแล้วเนาะเรื่องของพวกนี้ นะครับผม สามพันสามร้อยแล้วเราที่นี่มาเรื่องของถอนถอนนะครับผมถอนนี่ผมก็ตีไปไร่ละถอนเองเนาะเขาจกเองค่ะ ไร่ละร้อยคือกัน นะครับผมไร่ละร้อย แล้วกับ กะไร่ละร้อยหาร้อยก็จะเป็นสามพันสามร้อยสามพันแปดร้อยนะครับผมสามพันแปดร้อยบาทพื้นที่หาไร่ นะครับผมหกเดือน เบิดงบไปแล้วสามพันแปดร้อยบาทนะครับผมที่นี่ สามพันแปดร้อยบาท เหลืออย่างอีกเหลือขั้นตอนใดอีกอันนี้คือถอนนี่ถอนแล้วก็เอาไปขายเอาตีไปสี่พัน บวกกับค่าน้ำมันที่ ที่เขาทุกไปขายน้ำนะครับผมทุกไปขายพร้อม นะครับผมก็เป็นสี่พันนะครับผมงบประมาณตอนนี้หมดไปสี่พันพื้นที่หาไร่ ตั้งแต่ปลูกยันถอนนะครับผม ปลูกยันถอน เบิดไปสี่พันพี่น้องหาไร่ นะครับผม ก็ ก็สี่พันบาทนะผมผมหมดหมดงบประมาณไปสี่พันบาทอันนี้คือเกษตรยั่งยืนของผม นะผมเขาถอนเนี่ยบ่รู้ว่า ผมตีไปไร่เนี่ยมันของผมเนี่ยมันสามเดือนตัวเนี่ย มันมันเฉลี่ยแล้วไร่ไร่ละสามตันเอง หัวมันดีอยู่เด้พี่น้อง แต่ผมเห็นพี่น้องหลายคนอยู่มัน หัวก็ น่าจะประ ก็ดีล่ะหัวเพิ่นก็ดีเนาะเพิ่นทายมาให้เบิ่งแล้วเพิ่นบอกว่าได้ ห้าตันถึงสิบตัน ห้าตันหกตันเจ็ดตันน่ะต่อไร่ ผมบ่ได้แหม ผมก็หัวดีเด้อทีผมฟองกันที่ที่ผมก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเราก็เสมอกันดีพร้อมเด้ แต่หากได้แค่สามตัน นะผมได้สามตันอะไรอันนั้นก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ แต่ว่าผมตีไปแค่สามตันแล้วราคามันผมตีไปสองบาท สองบาทสามตันก็ได้หกพันต่อไร่ พี่น้องหกพันต่อไร่หาหาถ้าหาไร่เนาะ หาไร่ก็ได้แค่หกห้าสามสิบ แม่นบ่ หกเอ้ยบ่แม่นได้บ่แม่นหกพันหกห้าสามสิบก็ได้สามหมื่นนะผม สมมติว่าสามหมื่นแล้วทุนของผมเนี่ยอยู่ที่ สี่พันแม่นบ่เมื่อกี้นี่เนาะสี่พันผมก็ก็ยังได้กำไรอยู่น้อยนึง <laughs> บ่น้อยนึงก็หลายเติบก็คือว่าเราเฮ็ดเองก่อน นะครับผมเฮ็ดเองก่อนก็ได้อยู่เด้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะคือ สมมติว่าเนาะหาไร่ถอนออกมาเนี่ยได้ได้ละสามตันน่ะราคาสองบาทได้ ได้ได้ไปสามหมื่นแล้วที่นี่ก็ ลงทุน ตั้งแต่ปลูกจนเฮ็ดหยังมาเนี่ยโดยพึ่งพาตัวเองมาเนี่ยก็สี่พันงบประมาณ สี่พัน ทั้งปุ๋ยทั้งหยังพร้อม สี่พัน ก็หักออกแล้วก็เหลืออยู่ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพัน ก็ระยะหกเดือนนะครับผมระยะหกเดือน ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะกับราคา กับ ปัจจุบันนี้นะครับผมเพราะว่ามัน มันมันสุด มันราคามันอะโอดโอยกันหมดนะครับพี่น้องแต่ว่าผมก็ยังอยู่ได้อยู่เพราะว่าผมก็ยังมีกำไรอยู่ ที่นี่ผมก็สิไปลงทุนอีก นะครับผม ลงทุนอีกลงทุนปลูก ผมก็สิยกร่องแล้วก็ปลูก ก็นั่นแหละพันหนึ่ง พันหนึ่ง แล้วก็ พันหนึ่งเนาะยกร่องแล้วก็ปลูกแค่นั้น เพราะว่าผมเฮ็ดเองแม่นบ่ยกร่องแล้วก็ปลูกแค่ก็เออพันห้า ยกร่อง ไถแล้วก็ยกร่องแล้วก็ปลูก นะผมพันห้า นะผมพันห้าผมก็หักออกไปสองเหลือสองหมื่นสองหมื่นหก หักออกไปพันห้าก็เหลืออยู่ สองหมื่นกับอีก สี่พันห้าร้อย สองหมื่นสี่พันห้าร้อยผมเหลือ เราก็มีมันใหม่ขึ้นมาพร้อมแล้ว มีมันใหม่ที่ปลูกแล้วเรียบร้อย นะผมเหลืออยู่สองหมื่น สี่พันห้าร้อย ก็ ดีบ่พี่น้องนะครับผมเราลองพี่น้องลองคิดถึง ถ้าเขาเอาไป กู้มาเราเหลืออยู่สองหมื่นเราก็บ่รู้ว่าถ้าแม่นพี่น้องเนาะได้จ้างแรงงานหรืออิหยังเสียเราก็จ้างเราก็ให้ปุ๋ยให้หยังใส่ปุ๋ยใส่หยังเอายาอิหยังเสีย พี่น้องคิดว่าที่เหลืออยู่เท่าไหร่ นะผมคิดว่าเหลือเท่าไหร่เราบ่แม่นว่า ผมก็ว่า เฮ็ดเกินบ่น่าได้เกินกันหลายปานใดเพราะว่าผมก็เฮ็ดหัวมันก็ดีไหมเจ้าที่ผมติดตามมานะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะผมติดตามมาผมหัวผมดีเด้ ผมก็ว่าผมดีอยู่เด้นะครับผมหกเดือนเนี่ยหกเดือนเนี่ยแล้วผมก็ว่าดีอยู่มันก็ได้ไร่ละสามตัน นะผมก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่ เนาะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ว่าผมก็ขายมันรวมพี่น้องผมขายมันร้านนะผมบ่ได้ไปขายโรงแป้งวัดแป้งแต่ว่าแป้งดีแท้ ผมบ่มีรถไปเพราะว่ามันอยู่ไกล โรงแป้งอยู่ไกลสำหรับบ้านผม นะผมก็เนาะแป้งนี่ดีเพราะว่าผมเคยได้ เฮ็ดแล้วก็ผมขอเพิ่นวัดทดลองเบิ่งกับปุ๋ยสูตรของผมเนี่ยแป้งดีมากเลยนะผมแป้งดีพร้อมนะผมเปอร์เซ็นต์แป้งสูง นะผมก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวอันนั้นก็ยังหาวิธีกันต่อไปปรับจูนกันต่อไปนะครับผม เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ผมมาเฮ็ดคลิป เกี่ยวกับเกษตรยั่งยืนเนี่ยผมสรุปให้ฟังเนี่ยว่าประมาณนี้ได้บ่แล้วเราก็มาลงทุน กู้ตั้งแต่ปลูก ถอนแล้วก็มาปลูกอีกเนี่ยทุนอยู่ซ้ำเนี่ย นะครับผม เราก็ได้ประมาณนี้ นะผมมันก็ น่าจะอยู่รอดอยู่เนาะพี่น้องเนาะน่าอยู่รอดแต่ว่าผมมั่นใจได้เลยว่า พี่น้องที่ จ้างแรงงาน แล้วก็ปลูกแล้วก็ถอนตอนนี้น่ะ ต้องโอดโอยแน่นอนนะครับผม ลงทุนไปหลายปุ๊บ ถอนออกมาได้ประมาณนี้กับราคานี้ แล้วก็มาลงทุนปลูกอีก บ่เหลือพี่น้องผมผมก็ได้วัดของ ก็ได้คิดของหลายๆคนเนาะได้ได้ได้คิดแล้วก็ได้ติดตามแต่ละคนว่าเจ้าเนี่ยเฮ็ดเนี่ยมันเป็นจั่งใด เจ้าเฮ็ดจาก จากไร่แล้วเจ้าลงทุนไปจั่งใดจั่งใดจั่งใดเนี่ย แล้วพอกู้ถอนออกไปแล้วได้ส่ำนี้แล้วเจ้ามาลงทุนปลูกอีกเจ้าเหลือเท่าใดผมก็ได้เก็บข้อมูลมาของหลายคนเติบแล้วก็เลยมันบ่เหลือพี่น้อง บ่เหลือเลย นะผมบางคนแฮ่ง เป็นขวบเลยมันขวบเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนจั่งซี้เราบ่เหลือหยังเลย แต่ผมหกเดือน นะผมยังเหลือ นะผมถ้าเฮ็ดระบบนี้ยังเหลือนะผมถ้าเฮ็ดแบบนี้ ก็ยังพอได้แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ บางคนเนาะหาเที่ยหาเที่ยบางคนเฮ็ดได้คือจั่งผมเนาะเพราะว่าผมก็ยัง ก็ยอมรับว่ายังมีสุขภาพที่ยังสู้ได้อยู่ เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบางคนก็ยอมต้องยอมรับว่าสู้บ่ได้ คือร่างกายยังสู้บ่ได้ต้องพึ่งแรงงานอะไรหยังจั่งซี้เนาะแต่ว่าก็ ค่อยหาวิธีปรับจูนกันเอาแต่ว่าของผมเนี่ยประมาณได้ประมาณนี้อยู่ เนาะพี่น้องเนาะถ้าเราฝืนฝืนเฮ็ดแบบระบบนี้ได้ก็วางแผนเอาพี่น้องผมก็เฮ็ดงานประจำเด้แต่ว่าผมก็วางแผนเอาว่าเออเลิกงานมาเฮ็ดตัวนี้เฮ็ดครึ่งเฮ็ดเทื่อละสองไร่สองไร่เฮ็ดเอาเองไปเรื่อยๆเอา นะครับมันก็ยังดีอย่างหนึ่งก็คือมีมีเครื่องทุ่นแรงของตัวเองที่สามารถที่สิเฮ็ดได้เลย เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็ประมาณนี้ล่ะมันก็ เนาะ <laughs> ปรับจูนกันไปเอาพี่น้องนะครับผมกับแบบ กับตอนนี้กับราคานี้นะครับผม กับปลูกปลูกผสมผสานกันไปตอนนี้ผมก็ได้วางแผนเรื่องของเกษตรเนี่ยไปหลายอย่างหลายตัว นะครับผมก็จะมีก็มีมันต้องมีมันสำปะหลังตอนนี้ลงเขาก็ต้องมีอ้อยเสริมมานำ แล้วก็มีอิหยังละมือพืชผลก็ยังติดตามกันไปอีกเที่ยนึงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะผมสิเอาผมเอาการสรุป เนี่ย แบบเกษตรที่สิเฮ็ดให้เรายั่งยืนได้แล้วก็ ลดต้นทุนพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับหากจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอิหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม คลิปนี้จากโกลุยสานกับสวัสดีครับผม